Holy moly, moly, moly.
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องเดียเมืองชลยูทคาร์นะคะ และตอนนี้นะคะน้องเดียก็นำ Honda Brio Amaze คันนี้นะคะ มาส่งให้ลูกค้าที่บ้านบึงนะคะ อันนี้นะคะเดี๋ยวน้องเดียแจ้งก่อนว่าลูกค้าเป็นแคชเชียร์นะคะ อยู่ร้านอาหารเนาะอายุงาน 6 เดือนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รับเงินสดนะคะ ก็คือสามารถรับรถได้เลยง่าย ๆเลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ วันนั้นน้องทับทิมยื่นอะไรให้ไฟแนนซ์บ้างคะ
ใช้แค่เอกสารรับรองเงินเดือนบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ สามอย่างสามอย่างรับรถได้เลยนะคะวันนี้ซื้อรถกับเดียมีความประทับใจยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ อ๋อประทับใจมากเลยค่ะดูแลดี
ค่ะ
take care ทุกอย่างช่วยเหลือดันเคสทุกอย่างเลยค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็มาเจอลูกค้าครั้งแรกเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าน่ารักมากนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครมีเอกสารแบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาหาเดียได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0626614446 นะคะ และวันนี้นะคะน้องเดียก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณน้องทับทิมมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ